สวัสดีครับมาอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็นขุนพลตำนานนะครับ ก็คือนะครับ ผมเลือกนะครับ เปิดได้นะครับ ก็จะเป็นจิวยี่นะครับ อีกตัวเดี๋ยวก็จะไปแลกมารีวิวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มารีวิวจิวยี่นะครับ ความสามารถก็จะเป็นนะครับ ถ้าไม่ผิดก็สายกลยุทธ์นะครับ ถือว่านะครับเป็นตัวละครนะครับที่ในเนื้อเรื่องก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็มีความเก่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูความสามารถกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ การทำ damage กลยุทธ์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูทั้งหมดแล้วก็กำจัดสถานะเชิงบวกของศัตรูออกด้วยนะครับ แล้วก็ ทำให้นะครับ แต่ละคนนั้นมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้รับสถานะถอดจิตนะครับ ก็เป็นสถานะมาใหม่นะครับ ไม่สามารถล้างได้ด้วยนะครับ แล้วก็ โดนแค่ครั้งเดียวนะครับ ทับซ้อนไม่ได้นะครับ สถานะนี้นะครับไม่สามารถได้รับสถานะกลางนะครับ นอกเหนือจากนะครับ การสูญเสียสถานะ หรือการกบฏนะครับ เมื่ออยู่ในสถานะ จะทำให้นะครับตัวนะครับตัวเองนะครับ reset reset สถานะนะครับ ออกจากร่างแล้วก็ได้รับสถานะ เท่าทานนะครับ ก็จะเป็นเข้า combo พอดีนะครับ อันนี้นะครับก็บางทีมันมาใหม่มัน เวลานะครับในการใช้มันอาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวอีกรอบนะครับ เวลาใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็มาดูความสามารถทั่วไปกันก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คือ ตัวจิวยี่นะครับ ก็ลองนะครับกับตัวนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าได้ใช้ skill ไหมนะครับ นี่นะครับ แรงอยู่นะครับ แรงแรงแรง skill มีความแรงนะครับ เอาแบบเจอขุนพลทั้งหมดดูนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าเวลาเจอ เจอหลายตัวนะมันรับมือได้ไหมนะครับ ทำ damage นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นการล้างสถานะด้วยนะครับ โดนโดนตรงนี้นะครับ น่าจะปล่อย skill ไม่ออกนะครับโดนครับโดน stun โดนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาตัวนะครับมาชนข้างหน้าให้นะครับ แบบนี้นะครับน่าจะเล่นลำบากนะครับ ขอตัวนะครับ เลือดเยอะๆนะครับมารับ damage ให้หน่อยขอได้ปล่อย skill นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ damage ก็ถือว่าแรงนะครับ นี่ติดสถานะนะครับถอดจิตนะครับ ไม่สามารถได้รับสถานะกลางได้นะครับเป็นการเอามา ป้องกันนะครับที่มันมี status ของตัวตำนานนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมดูนะครับ มันจะสามารถ เดี๋ยวผมขอไปแลกก่อนนะครับ อ่าไม่ใช่นะครับ จำเป็นนะครับต้องแลกของมานะครับเพื่อใช้งานนะครับ นี่ก็กิจกรรมนะครับแล้วก็ด่านศึกต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ถนัดนะครับ หมดการแข่งขัน อันนี้ก็เก็บอะไรได้ก็เก็บนะครับ ป้ายรางวัลนะครับยัง ยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยว ขอแลกไว้ก่อนนะครับ บางทีนะครับมันก็ต้องมาเก็บบ้างนะครับ แลกได้แลกนะครับ มีของเยอะนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ต้องเอาตัวใหม่นะครับพวกนี้ เกินแล้วนะครับอันนี้ก็มาเอา ตัวพวกนี้นะครับ แลกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับบวกหนึ่งนะครับรอบต่อไปหนึ่งพันนะครับทำไม่ได้แล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า skill นะครับ skill ปกติก็ดูไปแล้วนะครับ มาดูความสามารถในการทะลุนะครับ คือนะครับมันจะมีเงื่อนไขนะครับ ทะลุบวกหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ถ้า บวกเข้าไปหรือว่าปั้นไปนะครับ มันจะได้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เป็น passive skill นะครับ จิวเย่นะครับ จิวเย่ตำนานนะครับทำ damage ต่อขุนพลนะครับ ต่อขุนพลที่ติดสถานะเผาไหม้นะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage มันจะโดนหนักขึ้นนะครับ จิวยี่ ตำนานนะครับ สร้าง damage ต่อขุนพลเผาไหม้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับทำให้เกิดสถานะเผาไหม้นะครับทำให้ตนเองนะครับ ฟื้นฟูโทสะ ทีมเผาไหม้เลยนะครับ คือนะครับถ้าเพื่อน ทำให้ศัตรูโดนเผาไหม้นะครับ มันจะได้ฟื้นฟูโทสะนะครับ มันจะ ตัวจิวยี่จะฟื้นฟูได้นะครับ แล้วก็ reset buff ลบทั้งหมดนะครับ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะดำเนินการเพิ่มเติมหนึ่งครั้งนะครับ สถานะเผาไหม้นะครับ ส่วนมาก ส่วนมากมันจะนะครับ คือสถานะนี้นะครับ ต้องร่างปลุกตื่นนะครับ มันจะได้นะครับ ถ้าทั่วไปมันจะ ช้าหน่อย แต่ก็พอได้นะครับ เมื่อศัตรูนะครับ มีขุนพลนะครับลดโทสะนะครับ จะใช้นะครับสองดาบนะครับ ทำให้ศัตรูนะครับ แบบสุ่มนะครับสองนายติดสถานะถอดจิตนะครับสองครั้งแล้วก็ทำให้พวกเขานะครับ เผาไหม้นะครับ เป็นเวลาสองรอบนะครับ คือมันจะคอมโบตอนที่สองนะครับ ถ้า ทะลุไม่พอมันจะลำบากนะครับนี่ครับเวลาทะลุหนึ่งเราก็ต้องทะลุสองด้วยนะครับ ถ้าไม่ทะลุมันจะไม่เก่งนะครับ และฟื้นฟูโทสะหนึ่งจุดนะครับ reset status ลบให้ตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อนหนึ่งคนนะครับ และได้รับนะครับการเปลี่ยนสถานะนะครับหมากรุกหนึ่งชั้นนะครับ ก็น่าจะ combo กันนะครับ ถ้าสามนะครับ เมื่อศัตรูนะครับ มีขุนพลนะครับ ที่ได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับ ตัวเองจะ พอต้องทำให้ศัตรูโดนไปด้วยนะครับ มันก็ มันมีเงื่อนไขนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าบวกสี่บวกห้านะครับ ต้องมาดูที่ความสามารถในการปลุกตื่นก่อนนะครับ ถ้าปลุกนะครับ เมื่อฝ่ายนะครับศัตรูนะครับ มีขุนพลที่ได้รับสถานะเท่าทานนะครับ ทำให้ขุนพลนะครับที่มี สถานะลบนะครับ สูงสุดสามนายนะครับ ถูก เผาไหม้เป็นเวลาสองรอบนะครับ คือมัน เวลานะครับ มันจะเก่งตัวนี้นะครับ คืออยาก อยากจะบอกว่านะครับ ต้องปลุกตื่นนะครับ ถึงจะเก่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากเก่งก็ต้องปลุกตื่นนะครับ เพื่อเข้าคอมโบดีๆนะครับ และมีโอกาสนะครับทำให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเปลี่ยนนะครับ ยุทธการสองรอบเปลี่ยนเป็นประเภททหารเกาะวายนะครับ คือนะครับมันมันตรงนี้มันจะไม่มีอะไรมากแต่ว่าตรงนี้นะครับมัน มันเล่นลำบากนะครับตรงทะลุนะครับผมอาจจะไม่สามารถทะลุให้ดูได้หมดนะครับแต่ว่า เดี๋ยว อัปเกรดนะครับเป็นร่างปลุกตื่นเลยนะครับ คือค่าพลัง status ต่างๆนะครับมันจะสูงมากๆนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับประเภทอาหารนะครับ เพิ่ม damage นะครับต่อศัตรูที่มีสถานะลบนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเพิ่ม damage เลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาแนะนำเป็นธาตุไม้ก็ใส่ธาตุไม้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพสูงสุดนะครับแล้วก็ นี่นะครับเพิ่ม status นะครับมันจะโหดๆหน่อยนะครับ status ที่ผมมีนะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพิ่มนะครับที่จริงมันก็ อยากเพิ่มแบบตัวที่จริงก็เอา เอาแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มตัวละครนะครับ สองตัวนะครับ อันนี้ก็อาจจะ นี่นะครับเดี๋ยวขอเพิ่ม status ขั้นสูงเลยนะครับ เอาแบบเกาะธรรมดาก็ได้นะครับนี่ครับ ยังไม่สุดมากนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขอบอกว่า พลังนะครับโคตรสูงนะครับ ผมใส่นะครับเป็นนี่ดูนะครับให้ดูนะครับ เป็นระดับนะครับดาวแดงนะครับคือค่า status นะครับตอนนี้นะครับมา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ คือค่า stat นะครับสูงนะครับไม่ได้ทั่วไปนะครับที่มีนะครับ มีให้มาประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วยนะครับ แบบสุดๆนะครับเดี๋ยวเพิ่ม ความสามารถแบบขีดสุดให้ดูนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับพลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีเพิ่มสูงกว่านี้ได้อีกนะครับ คือเงื่อนไขนะครับ จะใช้ skill ปลุกก็ สถานะเท่าฐานนะครับที่จะเอามา combo ด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ คู่มือนะครับ เวลาจะใช้นะครับว่าจะเอาทีมแบบไหนนะครับ ถ้าติดเลือดไหลอ่อนแอนะครับ โมโหแข็งแกร่งไม่ตายนะครับ มันมีหลายสถานะนะครับ ให้เลือกนะครับ เราก็เลือกประเภทคอมโบได้นะครับ เราจะรู้นะครับว่าจะคอมโบแบบไหนนะครับ บางทีนะครับ ผมก็ต้องมาหาจากตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สถานะเท่าฐานนะครับ ตัวที่ทำได้ บังทองนะครับ ก็เลือกตำนานนะครับ ตัวนี้นะครับ มันทำได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับ บวก status เต็มให้เอาประมาณนี้นะครับ แล้วบังทองต้องการอะไรนะครับ มานะครับ ก็มาหาคู่ต่อสู้กันนะครับ เอาใครดีนะครับ โจโสนะครับ ร่างตันเอาเข้าไปเลยนะครับ โจโสแล้วเอาอะไรอีกนะครับ ไตเกี้ยวไหมนะครับ น่าจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกด้วยนะครับ ยิ่งบวกค่าสแต็กได้เพิ่มอีกนิดนะครับ มานะครับ คือเงื่อนไขนะครับตัวนี้นะครับ อยากใช้ skill นะครับ เมื่อฝ่ายศัตรูนะครับ มีขุนพลที่ได้รับสถานะเท่าทานนะครับ จะทำให้นะคุณขุนพลศัตรูที่มีนะครับ สถานะลบสามนายนะครับ ติดสถานะเผาไหม้นะครับมา คือผมก็ทำคอมโบได้ไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทำการใช้งานนะครับ ก็ศัตรูก็อาจจะประมาณนี้แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะรอดนะครับโดนต่อเนื่องนะครับ ไตเกี้ยวนะครับ ลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยว ขอเพิ่มนะครับอีกตัวนะครับ เป็นไม่ใช่ทีมนะครับเป็น ขุนพลพิเศษ น่าจะขุนพลพิเศษนะครับ ไม่ใช่พิเศษแต่เป็นอะไรนะ เอส พี นะครับ เดี๋ยวหาตัวช่วยก่อนนะครับ มันต้องมีนะครับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แต่ว่านะครับ เป็น เอส พี นะครับที่ ทำงานคู่กันได้ดีนะครับ นี่นี่ ตัวนี้นะครับ อาจจะพลังยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคอมโบเลยนะครับ อีกตัวนะครับก็ใส่เป็นขุนพลทั้งหมดนะครับ ไปเลือกนะครับเป็น งอกกนะครับ ก็มาเอาตรงนี้นะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับคือเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเลยนะครับว่า คอมโบประมาณนี้นะครับ นี่นะครับติดสถานะเท่าทานนะครับทุกอย่างนะครับโดนเข้าไปนะครับนี่จะจะโดนอยู่ประมาณนี้นะครับ คือขยับอะไรไม่ได้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับเริ่มรอบก็เผาศัตรูนะครับ แล้วก็ทำการใบ้นะครับให้ใช้ skill ไม่ได้นะครับแล้วก็นี่ครับ status นะครับโดนเท่าทานไปนะครับนี่ครับ นี่ครับสถานะเท่าทานโดนไปแล้วนะครับ จะเข้าเงื่อนไขนะครับ skill นะครับ ฝ่ายศัตรูนะครับที่ได้รับสถานะเท่าทานนะครับ จะทำให้ฝั่งศัตรูสามนายนะครับที่ ติดสถานะลบสามนายนะครับโดนเผาไหม้นะครับสองรอบแล้วก็ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเปลี่ยนประเภทอาหารนะครับเป็นเกาะวายนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเงื่อนไขเมื่อเข้าสู่สนามนะครับจะทำให้ขุนพลนะครับ ฝั่งศัตรูสองนายนะครับได้รับสถานะถอดจิตนะครับ นี้นะครับติดอะไรมาบ้างนะครับเผาไหม้แล้วก็ตรงนี้นะครับ โดนนะครับรับประทับตานะครับทำให้ใบ skill เลยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยใช้ skill ปลุกตื่นมันจะเล่นลำบากนะครับมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเผาไหม้นะครับ โดนนะครับ เกาะวายโดนอะไรเข้าไปนะครับอาจจะไม่หนักมากนะครับ นี่ก็โดนนะครับ นี่นะครับเผามานะครับ ติดมาเยอะนะครับ ก็ใช้งานประมาณนี้ได้นะครับคือมันเข้าคอมโบได้แต่ว่า ต้องตัวที่จะไปได้นะครับต้องเป็นนะครับบังทองเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็รีวิวขั้นพื้นฐานให้ดูนะครับก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับสำหรับจิวยี่นะครับ การใช้งานนะครับก็จะไปกับทีมบังทองนะครับในการทำงานนะครับ คือจะเข้าเงื่อนไขมันจะลำบากหน่อยนะครับติดสถานะเท่าฐานมันมีน้อยตัวนะครับที่จะทำได้นะครับ ถ้าจะเล่นจิวยี่นะครับก็ต้องปั้นบังทองมาด้วยนะครับใครมีบังทองก็เอามาเล่นนะครับเป็นสายสถานะได้นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับจิวยี่ตำนานนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆให้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ